ส่งงานครับ Toyota Fortuner นะฮะ เครื่อง สองจุดเจ็ด เบนซินนะฮะ คันนี้จูนแก๊ส แอล พี จี ยี่ห้อ Versus Real Time นะฮะ คันนี้ก็ยางโตมีท่อนะฮะ เดี๋ยวมาดูว่าวิ่งยังไงนะครับ มาแบบบางๆเลยนะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ เอ เอฟ Wideband ตัวจัดส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ คันนี้จูนแก๊ส แอล พี จี ยี่ห้อ Versus Real Time นะฮะ Fortuner นะครับ เบนซิน จูนแก๊ส แอล พี จี นะฮะ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ speed test นะฮะ เปิดแอร์เกียร์ดี โหลดจริงทุกอย่างนะครับ ออกไป เปลี่ยนลงไม่สุดอีก Fortuner นะฮะ เบนซินจูนแก๊ส แอล พี จี โอเค ส่งงานครับ